สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชา คณิตศาสตร์นะคะ บทที่ สิบสี่ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะ ออยู่ในแบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดเก้า นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มานีนำไข่เค็มไปขาย ขายได้ ยี่สิบห้า ฟอง เหลือไข่เค็ม สิบสอง ฟอง อ่า เหลือนะ เหลือนะ ขีดเส้นใต้ มานี นำไข่เค็มไปขายทั้งหมดกี่ฟอง คำถามเขาถามว่า มานีนำไข่เค็มทั้งขายทั้งหมด อ่า ขายทั้งหมดกี่ฟอง นักเรียนคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีลบหรือบวก อ่า โจทย์บอกนะคะ มานีนำไข่เค็มขายได้ ยี่สิบห้า ฟอง มานีนำไข่เค็มไปขาย ขายได้ ยี่สิบห้า ฟอง เหลือไข่เค็ม สิบสอง ฟอง แต่โจทย์ เขาถามว่าทั้งหมดกี่ฟอง อ่า ทั้งหมด มีไข่เค็มไปขายทั้งหมดกี่ฟอง อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนสังเกตตรงนี้ มันจะมีสี่เหลี่ยมใช่ไหม อ่า สี่เหลี่ยม ลบยี่สิบห้าเท่ากับสิบสอง อ่า ทำไม ทำไม คำตอบเท่ากับถึงเป็นสิบสอง เพราะว่ามันเหลือสิบสอง ตรงนี้มันเหลือสิบสอง เครื่องหมายเท่ากับก็เลย ตอบสิบสอง อ่า แต่ เวลาเราหาวิธีทำทั้งหมด หาจำนวนทั้งหมด เราจะต้องนำ ยี่สิบห้า อ่า อันนี้เครื่องหมายลบนะ เราต้องนำ ยี่สิบห้า กับ สิบสอง มาบวกกัน อ่า อันนี้ทำไม ยี่สิบห้า ถึงขึ้นก่อน สิบสอง ถึงเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เพราะโจทย์มันให้ ยี่สิบห้า มาก่อน และ สิบสอง ตามหลัง อ่า เวลาเราทำแบบฝึกหัด เนี่ย เห็นไหมคะ เราก็ต้องนำ ยี่สิบห้า บวก สิบสอง เท่ากับ สามสิบเจ็ด อ่า ไหนลองดูซิว่ามันได้ สามสิบเจ็ด ทำไมมันถึงได้ สามสิบเจ็ด อ่า ยี่สิบห้า นะ บวก สิบสอง ห้าบวก สองเท่ากับเจ็ด สองบวกหนึ่งเท่ากับสามอ่าเท่ากับสามสิบเจ็ดนะคะ ตอบมานี่นำไข่เค็มไปขายทั้งหมดสามสิบเจ็ดฟองนั่นเองอ่า ไม่งงนะคะข้อนี้ อ่าคุณครูลืมบอกว่า โจทย์ข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูก็ได้นะคะนักเรียนสามารถนำยี่สิบห้ากับสิบสองมาบวกกันเลยก็ได้นะคะ อืม ข้อต่อมาปีที่แล้ว ปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยงกี่ตัวถ้าปีนี้ซื้อมาเพิ่มแปดตัวทำให้วัวทั้งหมดมียี่สิบแปดตัวโอ้โห อ่ะโจทย์ถามปีที่แล้วลุงซื้อวัวมากี่ตัว อ่ะโจทย์บอกปีนี้ซื้อวัวมาเพิ่มอีกแปดตัว ทำให้มีวัวยี่สิบแปดตัวนั่นเองอ่ะ ข้อนี้ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์อ่ะ ปึ๊บ เท่า สี่เหลี่ยมบวกสิบบวกแปดเท่ากับยี่สิบแปดหรือนักเรียนอาจจะไม่เขียนเหมือนครูก็ได้นักเรียนอาจจะ นำอ่านักเรียนอาจจะเขียนว่า ยี่สิบแปด อ่าอาจจะเขียนว่ายี่สิบแปด ลบ แปด เท่ากับสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะเวลานักเรียนเขียนให้เขียนตามความเข้าใจของนักเรียนแต่นักเรียนต้องดูก่อนว่าโจทย์มันถามอะไรเป็นวิธีบวกหรือเป็นวิธีลบนะคะ อ่า ยี่สิบแปดลบแปดเท่ากับยี่สิบ อ่า เห็นไหมเหมือนกันกับของครูเขียนตรงนี้เลยนักเรียนจะตั้งโจทย์ว่ายี่สิบแปดลบแปดเท่ากับยี่สิบเลยก็ได้หรือจะเขียนว่ายี่สิบแปด อ่าหรือจะเขียนสี่เหลี่ยมบวกยี่สิบแปด บวกแปดอ่าหรือนักเรียนจะเขียนสี่เหลี่ยมบวกแปดเท่ากับยี่สิบแปดก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้ ตามความเข้าใจหรือ อ่า หรือตามความเหมาะสมของนักเรียนนะคะแต่คำตอบต้องถูกต้องนะอ่าโดยนักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนแล้ว มา ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะอ่า อ่ามาอธิบายข้างหน้าตรงนี้ บวกแปดเท่ากับยี่สิบแปดอ่าอันนี้ครูเขียนโจทย์ตัวอย่างให้ดูฉะนั้น ครูก็เลยอยากจะหาคำตอบว่า วัวมีทั้งว่า ปีที่แล้วลุงซื้อวัวมากี่ตัวครูก็นำยี่สิบแปดมาไว้ข้างหน้า อ่ายี่สิบแปดมาไว้ข้างหน้าจากบวกก็เลยกลายเป็นลบนั่นเองอ่า ยี่สิบแปดมาวางไว้ข้างหน้า จากบวกก็เลยกลายเป็นลบนั่นเองนะคะเด็กๆยี่สิบแปด ลบ แปดเท่ากับยี่สิบค่ะหรือแปดลบ ยี่สิบแปดก็เท่ากับยี่สิบเหมือนกัน นะยี่สิบแปด ลบแปด แปดลบแปดเท่ากับศูนย์เอาสองลงมา อ่า ปีที่แล้วลุงซื้อวัวมาเลี้ยงยี่สิบตัวนะคะเด็กๆอ่าข้อต่อมา มีเหรียญ อ่า มีเหรียญนะสีทองกับสีเงินการแข่งขันกีฬาสีสีฟ้าได้เหรียญทองและเหรียญเงินรวมกันยี่สิบเหรียญเป็นเหรียญเงินสิบสามเหรียญเป็นเหรียญทองกี่เหรียญ ข้อนี้โอ้โหแค่นับรูปภาพก็ง่ายแล้วนะคะ อ่า ครูก็จะยกตัวอย่างประโยคสัญลักษณ์ตามตัวเลขที่เขาให้มาเลยคือเท่ากับสิบสาม บวก บวก อ่ะสี่เหลี่ยมใช่ไหมบวกสิบสามเท่ากับยี่สิบหรือนักเรียนบางคนอาจจะเขียนว่า ยี่สิบ ลบ สิบสาม ก็ได้ตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะแต่ต้องหาคำตอบให้ถูกเท่ากับสี่เหลี่ยมอ่าบางคนอาจจะเขียนแบบนี้นะคะ อ่าครูจะยกตัวอย่างข้อที่ครูเขียนไปนะคะอ่า ยี่สิบ ลบสิบสามเท่ากับช่องว่างแต่ครูจะทำช่องว่างบวกสิบสามเท่ากับยี่สิบไหน ถ้าลองเปลี่ยนโจทย์นะคะอ่าข้อ เราก็จะนำ ยี่สิบตรงนี้ มาวางวางไว้ข้างหน้าบวกก็เลยกลายเป็น ลบนั่นเองยี่สิบลบสิบสามเท่ากับเจ็ดค่ะเด็กๆไหนดูซิ ยี่สิบ ลบสิบสาม สามลบศูนย์ไม่ได้ศูนย์ก็เลยไปยืม หนึ่ง อ่ะศูนย์ก็เลยไปยืมสองสองเหลือหนึ่ง ศูนย์ก็เลยกลายเป็นสิบ สิบลบสามเท่ากับเจ็ด หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ข้อนี้ตอบเจ็ดนะคะ ตอบเหรียญทองเจ็ดเหรียญ อ่า โจทย์นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาวิธีลบขึ้นก่อน หรือไม่จำเป็นต้องเอาวิธีบวกขึ้นก่อน เวลานักเรียนจะเขียนประโยชน์สัญลักษณ์นักเรียนต้องดูก่อนว่าคำถามมันถามอะไรนะคะ มันถามอะไรนะคะ เพราะว่า ในโจทย์ ปัญหามันสามารถทำได้สองวิธีนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำวิธี หนึ่ง วิธีเดียวก็ได้นะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ